สวัสดีชาว Seven Knights Rebirth ทุกคนครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับตัวของคางูระ คางูระเนี่ยต้องบอกตรงๆว่าเป็นตัวละคร buff เฉพาะทางนะครับ มันเล่นได้แต่กับสายกายภาพ ซึ่งสายกายภาพที่ว่ามันเนี่ยจะต้องเป็นธาตุไฟหรือธาตุมืดด้วย นะครับนั่นก็คือเป็นตัวที่เป็นรูปดาบ หรือว่าเป็นตัวที่เป็นรูปดาวนั่นเองนะครับมีแค่สองธาตุนี้นะครับที่จะได้รับ buff ของคางูระต้องบอกว่าออกไปแนว support นะครับสำหรับตัวของภาคนี้ ด้วยความที่ตัวของคางูระเนี่ยมี passive คำสาปแห่งโอโรจิ มันบอกว่าเมื่อตายเนี่ยจะได้สถานะเด็ดเดี่ยว ซึ่งสถานะเด็ดเดี่ยวเนี่ยนะครับมันจะคืนชีพด้วย เอช พี หนึ่งนะครับแล้วก็จะมีตัวของเกราะนะครับทั้งหมด แปด ครั้งนะครับเกราะเนี่ยจะนับเป็นครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย skill ที่ตี สองสาม ครั้งนะครับก็จะลดได้ตามครั้งที่มันบอกนะครับถ้าเกิดว่าเกราะตรงนี้หมดไปนะครับคางูระก็จะตายนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเกราะไม่หมดนะครับ ก็จะอยู่ตลอดไปประมาณนั้น ซึ่งมันจะมีความสามารถที่บอกว่าเมื่อศัตรูตายนะครับผมจำนวนครั้งของผลเด็ดเดี่ยวเนี่ยจะเพิ่มขึ้นด้วย หนึ่ง ครั้งนะครับเท่ากับว่าตัวของเกราะเนี่ยสามารถ gen ตัวเองได้เรื่อยๆแต่เงื่อนไขก็คือต้องฆ่าศัตรูได้นั่นเอง และมันไม่ได้บอกว่าตัวเองจะต้องฆ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครใดก็ได้ครับที่อยู่ในทีมของเราเป็นคนสังหารศัตรูหรือว่าอยู่ๆศัตรูโดนดอดตายเองอย่างเงี้ยนะครับก็ได้เหมือนกัน passive ที่สองนะครับคือเพิ่มความเสียหาย critical ครับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เฉพาะสายที่ว่าไปนะครับก็คือโจมตีกับสมดุล แล้วก็ตัวของเด็ดเดี่ยวเนี่ยนะครับเมื่อทำงานมันจะล้าง debuff ให้กับทีมตัวเองด้วย สอง อย่างนะครับแล้วก็เมื่อเด็ดเดี่ยวทำงานนะครับผมมันจะเพิ่มปริมาณค่าความเสียหายกายภาพให้ต่อเนื่อง สาม turn อันนี้ในกรณีที่คุณมี สี่สิบ ทีนี้เรามาดู skill ล่างกันก่อน skill ล่างเนี่ยบอกว่ามันจะสร้างความเสียหาย สอง ครั้งครับเท่ากับ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี แล้วก็ลดปริมาณฟื้นฟูที่ศัตรูจะได้รับนะครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่อง สาม turn นะครับปลดปล่อยล่าสรพิษนะครับอันเนี้ยมันจะโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายเนี่ยสองครั้งนะครับเท่ากับ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ทำให้ศัตรูเนี่ยเป็นหินได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง turn ทีนี้เนี่ยนะครับตัวของคางูระเนี่ยบิวยังไง ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาเป็นเซต นะครับเซตหนึ่งที่แนะนำจะเป็นเซตของผู้บัญชาการนะครับที่ drop จากตัวของมังกรนะครับซึ่งเซตเนี้ยมันจะให้ค่าพลังโจมตีที่เป็น stat ที่คางูระต้องการ นะครับแล้วก็ให้เอฟเฟกต์เข้าเป้าด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็น stat ที่คางูระต้องการเหมือนกัน หรือคุณจะใส่เป็นเซตของหมอผีนะครับที่จะเป็นเซตที่ buff ผลเข้าเป้าเนาะผลเข้าเป้าเนี่ยมันจะเพิ่มให้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเกิดว่าคุณใส่ สี่ ชิ้นก็จะเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ นะครับเซตนี้ก็ใส่ได้เหมือนกัน หรืออีกเซตหนึ่งนะครับนั่นก็คือการใส่เซต damage ครับคือเซต cri นะครับผมสามารถใส่เซต cri ได้เหมือนกันเซต cri เนี่ยต้องบอกว่ามันดีมากเลยเวลาคุณเอาไปลง พี วี อี เพราะว่า พี วี อี เนี่ยนะครับเราต้องการ damage เพิ่มด้วยสักนิดสักหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปลง พี วี พี นะครับลง arena อย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะมากนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวของคางูระไม่จำเป็นต้องใส่ของเป็นเซตเลย นะครับสิ่งเดียวที่คางูระต้องการนั่นคือความเร็วครับถามว่าทำไมตัวของคางูระเนี่ยเป็นตัวละครที่สร้างมาเพื่ออารีนาโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของคางูระนะครับเวลาคุณจะใส่ของจริงๆอ่ะสิ่งที่เราต้องการเน้นที่สุดเลยก็คือค่าความเร็วโจมตี นะครับเพื่อที่จะทำให้ทีมเราเนี่ยได้ออกก่อนลองลงมาจะเป็นตัวของพลังโจมตีสิ่งที่เราจะไม่เอาเลยคือพวกสายถึกทั้งหลายทั้งแหล่นะครับไม่ว่าจะเป็นเลือดป้องกันบล็อกอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ต้องการตรงนั้นเพราะเราต้องการให้น้องคางูระตายให้เร็วที่สุดถ้าคางูระตายช้าบางทีเนี่ยคางูระตายแล้วเกิดมามันไม่มีใครให้ buff แล้วมันก็เล่นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยน้องเนี่ยนะครับเลเวลหนึ่งนะครับขออย่างเดียวหกดาวใส่ของสองชิ้นพอแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะต้องการแบก speed อะยังไงคุณก็ต้องทำเป็นของสี่ชิ้นเพื่อที่จะมาแบก speed ได้เนาะอ่ะเรามาดูของของแอดก่อนนะครับของของแอดเนี่ยนะครับจะเห็นว่ามันจะมีพลังโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะอันหนึ่งแล้วก็เป็น orb รองพลังโจมตีนะครับแล้วก็มีความเร็วอยู่ที่แปดนะครับอาวุธอีกค่าหนึ่งก็จะเป็นผลเข้าเป้านะครับผลเข้าเป้าเนี่ยก็ใช้ได้อยู่แล้วเนาะเผื่อว่าน้องได้ออก skill ไปสาบหินอย่างเงี้ยมันก็จะสาบติดง่ายขึ้นนะครับสำหรับตัวของผลเข้าเป้าตัวของเสื้อครับอันเนี้ยผมไม่ได้ตั้งใจใส่ให้มันเป็นเซตเลือดนะแต่ประเด็นก็คือของที่มันมีในตัวเนี่ยนะครับแล้วมันมีติด speed เนี่ยมันจะเป็นเซตเลือดนะครับทุกคนแล้วมันดันใส่เข้าเซตกันพอดีมันก็เลยเลือดเพิ่มไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถามว่าเลือดเยอะไหมเลือดแค่ สามพันแปดร้อย ก็ยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับประมาณนั้นเนาะสิ่งที่เราต้องการคือความเร็วโจมตีนะครับผมแล้วก็พวกพลังโจมตีทั้งหมดนะครับแล้วก็ผลเข้าเป้าไอ้ตรง orb รองมันอ่ะดีมากเว้ยมันจะเป็นเซตเลือดนะครับถ้าเกิดว่าไปอยู่ในเซตพลังโจมตีไปอยู่ในเซตผลเข้าเป้ามันจะ work กว่านี้นะครับประมาณนี้นะครับเราใส่มาแบก speed เนาะอ่าตอนนี้ของสามรูนะครับความเร็วโจมตีก็เลยอยู่ที่ห้าสิบสามนะครับแหวนก็เป็นสถานะก็ได้ทุกคนจะเป็นเดสจะเป็นแช่จะเป็นหลับได้หมดนะเผื่อน้องออกไปตีเดี๋ยวเรามาดู speed ทีมก่อนนะครับ speed ทีมคือสองห้าสามนะครับแล้วก็แน่นอนครับทีมจะเป็นดาบสามตัวนะครับเราก็จะเป็นตัวของสมดุลอีกสองตัวนะครับเป็นตี้เฉพาะทางของคางูระนั่นแหละประมาณนั้นแต่ว่าจริงๆใส่เวทได้นะถ้าเกิดว่าคุณจะใส่เป็นตัวเวทจะจะใส่เป็นตัวอะไรแซมเข้าไปมันก็ทำได้เหมือนกันนะครับแต่คางูระจะชอบทีมประมาณนี้มากกว่าเพราะว่าเวลาขึ้นมาได้ buff ทั้งทีมนะครับไป อ่ะเปิดมาครับ อีกฝั่งก็มีคางูระเหมือนกันแต่ว่าเล่นเป็นตี้ดอดผสมแทโอนะเนี่ยเราฟาดเข้าไปทีนึงคือตายเลยนะครับคางูระอีกฝั่งแทโอสวนกลับมาก็ตายเหมือนกัน นะครับโอ้โหแล้วยอนฮีออก skill หลับตอนนี้โอ้โหอย่างกระเซตมาผมจะบอกให้ อ่าแทโอผมเปิด skill เร่ง turn ไปนะครับ ตายไปหนึ่งนะครับแทโออีกฝั่งเปิด skill ฟาดลงมาลาเชลไปเกิดเลยหนึ่งชีวิตนะครับแต่แทโออีกฝั่งเกาะเพิ่งหมดเอง อ่าโครออกต่อครับโยนเข้าไปตายนะครับเหลือสองตัว จะไปยังไงต่อแทโออีกฝั่งออกเร่ง turn นะครับทีนี้แทโอผมจะเกิดมาแล้วรอบนึง นะครับทีนี้ใครจะทำอะไรต่ออ้าวคางูระออกครับ skill นี้ไม่มีประโยชน์เลยครับแค่ลดเกาะเฉยๆนะครับคางคางูระอีกฝั่งเหลือเกาะครั้งเดียวนะครับ เหลือเกาะครั้งเดียวจะไปยังไงเอ้าตีไทโออีกฝั่งตายไปแล้วโอ้โหแปลงดาบเพื่ออะไรทำไมพี่ไม่เร่ง turn โอ้พี่ต้องเร่ง turn แล้วจังหวะนี้ เอายังไงต่อโอเคยังชนะไปได้ นะครับ
คราวนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
นี่ ผ่านไปนะครับของตัวของคางูระใน turn แรก อ่ะรอบที่สอง รอบที่สองโอ้โหเจอทีม full เวทว่ะเอาตัวของเพตันยืนหน้านะครับอย่างนี้ค่อนข้างจะแพ้ทางนิดนึงนะครับ ช็อตมาครับโอ้โหคางูระไม่ตายแต่เทโอติดช็อตไปแล้วงานเข้าแน่นอนนะครับโคโยนระเบิดไปต่อเปลี่ยงเข้าให้นะครับผมติดช็อตไปสามสี่ตัวโอ้โหเอ้ยสามตัวดิถือว่าโหดเอาเรื่องนะครับ จังหวะตรงนี้ลาเชลครับเปิดฟีนิกไปโอ้โหเพตันมึงถึกไปไหนวะเนี่ย โอ้เพตันโคตรถึกอะ เทโออีกฝั่งออกเร่ง turn มานะครับเรายังยืนอยู่ไหว โอ้โหตีโอ้โหเพตันมันอึดมากทุกคนเราจะแบบยากกันตรงนี้แหละนะครับ โอ้เพตันสลับเลือดมาขจัด buff ด้วยแต่ว่าดีนะรอบนี้คือเทโอเรายังไม่ตายนะครับ อ่ะเราเร่ง turn ไปหนึ่งทีครับอีวานอีกฝั่งล่วงนะครับลีน่าตายเอาเทโอตายเอาเริ่มล้มกันแล้วอีกฝั่งเอาโหไปปาดลงมา ฝั่งเราก็เริ่มตายขึ้นมาเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ยังไงต่อใครจะออกเร่ง turn กันก่อนเอ้ยเร่ง turn โดนเทโอเอาอีกแล้วดวงดีจัด เรียบร้อยนะครับชนะมาได้เฉย <laughs>
รู้ไว้ซะว่าเรามันคนละ
แล้วก็จะเห็นว่าน้องคางูระนี่ยืนยืนยืนตั้งแต่ต้นยังจบจริงๆนะครับมากันต่อนะผมที่เกมต่อไป เกมต่อไปอีกฝั่งเป็นทีมเวทอีกแล้วนะครับแต่ว่าเป็นทีมเวทที่มียอนฮีตัวเดียวนะ อ่าก็ถือว่าเป็นทีมกายภาพนั่นแหละยอนฮีเปิดมาครับเป็น skill หลับไหลนะผมหลับไม่เป็นไรเพราะคางูระตายแล้วเกิดใหม่ล้างทั้งทีมนะครับ เราจะได้เล่นต่ออย่างนี้นะครับเร่ง turn ไปนะครับผมอ้าวยอนฮีมีซอมบี้ด้วยเหรอวะ โอ้โหแหวนดีเหลือเกินนะทุกคนเนี่ย เทโออีกฝั่งปาดเข้ามาเทโอเราตายเลยว่ะโอ้โหโคตรแรง โคโยนครับ ตูมไม่เทโอไม่ตายจะมีเกราะได้อย่างไรเกราะมันมาจากไหนโอ้โหเปิดเร่ง turn อย่างนี้มีแววที่จะแพ้นะครับ มีแววมีแววที่จะแพ้มากครับเพราะว่าเราเทโอเราโดนเร่ง turn ไปแล้วนะ อ่าคางูระเปิดสับเข้าไปนะผมได้มาหนึ่งศพ โอ้ลีน่าฮิวมานะถือว่าเป็นดวงดีของเราใครจะออก skill ไอ้ <laughs> ออก skill ไม่นะ ไม่นะทำไมคางูระไม่ออก skill โอ้โหคางูระออกออกหน่อยเอสก็ได้ เออ หินไปซะ เอาโหเทโอ้ยฟังไม่ติดงานหยาบก็ตรงนี้แหละ นะ ตายไหมตายว่ะ ยังไงต่อเนี่ยเป็นการดวลเดี่ยวกับลีน่านะยังเหลืออีกสามนาทีนะผมทุกคน skill ก็ไม่กลับมาด้วยมีแววแพ้แน่นอนเพราะยังเหลืออีกทีหนึ่ง นะครับชิบหายแล้วทุกคนแตก <laughs> เรียบร้อยจบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับตัวของไกด์ของคางูระหลักๆก็คือคุณทำ speed นะครับที่เหลือไม่ต้องไปสนใจนะครับจะมีหรือเปล่านั้นไม่ต้องไปสนใจน้องจะสาบหินติดหรือเปล่าก็ไม่ต้องไปสนใจมากนะครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของน้องก็คือการแบก speed ให้กับทีมนะครับพอแบก speed เสร็จปุ๊บตายไวๆเกิดมา buff ทีมต่อนะครับแล้วทีมก็จะแรงมากในช่วงที่น้อง buff อยู่สาม turn ประมาณนี้นะครับใครมีคำถามอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ลงมาได้นะครับเดี๋ยวผมไปตอบให้นะครับผมทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับผมเป็นเลเจนด์มากเลยนะครับ โอเคครับก็วันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน